Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะครับ Firstguitartoysreview Legend Faiz รุ่น ห้าสิบ ปีนะครับ ตัวนี้ก็คือปกติผมเนี่ยจะเคยผิดหวังกับ Legend Faiz เมื่อก่อนมานะครับ ทีนี้หลังจากที่ดูการใช้งานของไอ้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยไฟแห่งการเก็บ Legend ขึ้นมาเลยนะครับ คือมันมีบางอย่างที่ผมประทับใจนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าผมจะสมหวังอะไรกับ ซี เอ่อ Legend รอบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบกล่องก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะตัวไคสะก็ทำออกมานะครับสำหรับ Legend เดี๋ยวจะให้ดูกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมจะทำถือนิ่งๆก่อนนะครับ เพราะว่าภาพมันจะได้ไม่แตกเวลาเพื่อนๆซูมดูด้วยกันนะครับ ก็เป็นไรเดอร์ตัวโปรดแล้วนะครับ ก็มีอยู่สองตัวนะครับ ที่แบบว่าผมพุ่มทุ่มเต็มที่แล้วนะครับสำหรับไฟแล้วก็คาบุโตะนะครับ นะครับ หน้าเต็มเลยแต่เป็นกล่องปีกนะครับ ที่ได้มาก็ยังไม่หักนะครับ กล่องเป็นมือหนึ่งนะครับ ขอพูดด้วยความภาคภูมิใจไว้ก่อน ครับ ด้านข้างก็ไฟเท่ๆเลยนะครับ ข้างกล่องก็ขวาก็สัญลักษณ์นะครับ ไฟ นี่ก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟเกียร์นะครับ คือผมรู้สึกว่า Legend เนี่ยนะรุ่น ห้าสิบ ปีตั้งแต่รุ่นตัวอิจิโกะตัวหมายเลขหนึ่งอ่ะ วี หนึ่ง ของเรานั่นแหละ มันน่าเล่นทุกอันเลยนะ แบบยันพวกคูกะอากิโตะครับ คือไม่รู้เหมือนกันว่าเขาการตลาดยังไง แต่ว่ารู้สึกว่าจะดีกว่า Legend รุ่นเก่าๆ เรื่องเรื่องภาคเอฟเฟกต์เสียงนะครับ แต่ว่าตัวสีสันเขาจะตัดออกในส่วนหลอดไฟนะครับ Legend ไฟสุดเท่นะครับ เดี๋ยวจะทำการกรีดสกอตเทปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ unbox ให้ดูด้วยว่าข้างในมันจะเป็นแพ็กเกจยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา unbox กันแล้วนะครับ ก็ได้ทำการกรีดตรงสัญลักษณ์ไฟฝั่งสัญลักษณ์นะครับ เอากล่องวางก่อนนะครับ ครับ ก็ต้องมีฝาครอบสินค้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ข้างในก็มีสายนะครับ เดี๋ยวจะเอาอะไรออกมาก่อน <laughs> นี่นะครับ ไฟโฟนนะครับ อืม ตรงนี้มันเป็นนูนๆด้วยเนาะ คือตัวผมจำได้ว่า Legend รุ่นแรกเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเรียบไปเลยนะครับ ตรงหน้า แบบว่ามันจะเรียบแล้วก็ติดสติกเกอร์มาให้เลย นะครับ ฐาน โอ้ ดู ดูแข็งแรงกว่า ดี เอ็กซ์ อีกนะเนี่ย หรือมันใหม่ อ่าครับ ก็ค่อยๆเอาออกมานะครับ ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวของมันหล่นจากโต๊ะ <laughs> นี่นะครับ สาย Legend โอ้ หนาอยู่นะ คือผมไม่ได้เล่น Legend ห้าสิบ ปีสักตัวเลย เพิ่งมาเอาไฟเนี่ยนะครับ ตัวคาบุโตะก็ได้มาเยอะแล้วสำหรับ ดี เอ็กซ์ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้สนใจ ห้าสิบ ปี แต่ว่าตัวไฟมันมีเสน่ห์จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ ของที่ได้มาก็ได้มาเพียงเท่านี้นะครับ หมดแล้ว ได้แต่สาย หมดเกลี้ยง ก็เดี๋ยวจะไปใส่ฐานเล่นนะครับ ก็นี่นะครับ ขออัดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ คือความรู้สึกตอนแกะไฟโฟนออกมานะครับ ก็ดูไปพร้อมๆผมเลยนะครับ โอ้ตื่นเต้นมาก เป็น Legend ที่ตื่นเต้นมาก อืม เดี๋ยวดูสินค้าก่อนนะครับ นะครับ ด้านหน้า โอ้ เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์ ว่าติดสติกเกอร์ตรงนี้ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เรียกว่าติดใช่ไหม <laughs> อืม นะครับ ตัวพลาสติกก็ดูอ่อนๆอยู่นะ แต่ก็ดู ดูดีอยู่การลงสีนะครับ ก็ไม่ได้แย่ นี่นะครับ ตามภาษาลุงบันนะครับ ต้องเป็นมิตรต่อเด็กนะครับ ให้ถาดมาด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้กดไม่ได้ ตรงไกปืนกดไม่ได้นะครับ นี่ร่องเสียบ ทีนี้ก็มาดูตัวเข็มขัดนะครับ ตัวเข็มขัดเนี่ยรู้สึกว่าจะดีกว่า ดี เอ็กซ์ อีกนะ เพราะว่ามันเป็นสองล็อก มันกึบกึบขึ้นลง แต่ ดี เอ็กซ์ มันจะเป็นแบบค่อยๆดันลง แล้วก็จะเป็นจะมันจะฝืดๆนะครับ นะครับ ไปดูข้างๆ ถ้าใครจะดูตอนเล่นเลยก็สามารถรีคลิปไว้นะครับ อันนี้จะขออัดไว้เป็นแบบให้เพื่อนๆที่แบบสนใจสินค้าแล้วแบบสงสัยในมุมมุมสินค้าต่างๆนะครับ ได้ดู จะได้แบบประกอบการตัดสินใจนะครับ นะครับ ส่วนต่อไปก็จะทำการเล่นให้ดูแล้วนะครับ ก็จะยังไม่ได้ประกอบสายนะครับ เพราะว่ามันจะลำบากหน่อยนะครับ ก็ดูแต่ลูกเล่นตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดึงไปพร้อมๆกันแล้วนะครับ นะครับ สลักระเบิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไม่มีเสียง เราเก็บเก็บไว้หลังกล่องก่อน นะครับ ไม่มีเสียงตอนแกะออกมา แล้วสวิตช์อยู่ไหนนะ หรือใช้งานได้เลย ก็หลังจากที่สำรวจดูแล้วมันไม่มีสวิตช์นะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ตรงล็อกมันจะแน่นๆหน่อยนะครับ ตอนแรกมันจะเปิดไม่ได้แต่มันเปิดได้นะครับนะครับ เสียงดังมาก ทีนี้ส่วนข้อล็อกเนี่ยมันก็จะ ล็อกได้แค่ข้อนี้นะครับ นี่มันจะไม่สามารถ กางได้แบบขนานแบบ เก้าสิบ องศาเหมือนกับทาง ดี เอ็กซ์ นะครับ แต่ ปุ่มตรงนี้ผมก็ได้สำรวจดูสักพักหนึ่งแล้ว ตรงรุ่นเก่ารู้สึกว่าจะเป็นลงสติกเกอร์หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวดูรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนี่นะครับ ด้านในนะครับ ก็มี Smart Brain นะครับ อันนี้สลักให้เลยไม่ได้ติดสติกเกอร์ เป็นสีเทานะครับ นี่กดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนปุ่มเนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะครับ แบบมันจะไม่ได้เป็น ห้า ห้า แล้ว Enter นะครับ แต่ทุกปุ่มเนี่ยจะมีค่าเท่ากันคือ ห้า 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 และ Enter นะครับ อย่างเช่นปุ่มนี้นะครับ ก็ดีกว่ารุ่นเก่าอยู่นะครับ คือรุ่นเก่าเนี่ยถ้าเรากด Enter ปุ่มปุ่ม เดี๋ยว ปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ถึงตรงนี้มันจะกดไม่ได้เลยนะครับในรุ่นเก่า ถ้าเรากด Enter ปุ๊บมันจะ ห้า ห้า แล้วก็ Enter แล้วก็ Standing by ให้เองเลยนะครับ แต่ทีนี้ เราจะต้องกดเองนะครับ นะครับ ถ้ากดปุ่มอื่นก็จะเป็นงาน cancel นะครับ อย่างนี้ อย่างเช่นผมกด ปุ่มนี้แล้วกัน เก้าเก้าเก้า ใช่ไหม ถ้าเล่นเนียนๆเนี่ยคนรีวิวเนียนๆก็จะเราก็จะเข้าใจว่ามันกดได้จริงนะ แต่มันกดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำการกดแปลงร่างแล้วนะครับ กล้องเห็นไหม นะครับ แต่จะบอกว่าเสียงชัดกว่า ดี เอ็กซ์ นะครับ เพราะเวลามันก็ผ่านมาเยอะแล้วยุคสมัยการเทคโนโลยีมันก็ต้องดีขึ้นนะครับ ใน Legend ก็ยังเสียงใสกว่า ดี เอ็กซ์ รุ่นเก่านะครับ ก็หลังจากที่ได้ทดสอบลองเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้เจอ กลเม็ดเด็ดพรายของทาง Legend ไปแล้วนะครับ นึกว่าโดนแล้วนะครับ นึกว่าเจอของมีปัญหานะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันเล่นแบบนี้ กดอะไรก็ได้ เดี๋ยวจะลอง Enter อย่างนี้ก็ได้ เสียงชัดมาก กดลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใช่ไหม แล้วเราก็ดันลง ก็ค้างอยู่แบบนี้นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ มันต้องกดนี่ลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ จนเสียงป๊อกอย่างเงี้ย แล้วดันลง เห็นไหมครับ มันโดดลงเลย ทีนี้ในส่วนของไฮไลท์ที่ผมต้องยอมซื้อก็คือตรงนี้นะครับ ฟังเสียงตรง เอ่อ exit charge ดูนะครับ นี่เห็นไหม หล่นล่วงล่วงก็คือมันแทบจะเป็นเสียง ซี เอส เอ็ม เลยนะครับ ตอนที่ เสียบเข้ากับไอ้ Faiz Pointer ที่ติดขานะครับ มันแทบจะเป็นเสียงเดียวกันเลยเนี่ยแล้วก็ผมประทับใจตรงที่ว่าเทคโนโลยีมันใหม่แล้วลำโพงมันดอกชัดมาก ส่วนการตัวล็อกตรงนี้ดีมากเลย ผมไม่แน่ใจนะว่า ซี เอส เอ็ม เป็นอย่างนี้ไหม แต่เดี๋ยวจะลองรีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ถ้าเกิดของมา แต่ตอนล็อกเข้าไปนี่ก็ต้องดันล็อกสองชั้นนะครับ ก็ก็ดีอยู่นะ คือการตก แต่ว่าตัวผมไปติดตรงนิสัยตรง ดี เอ็กซ์ อะครับ ที่ว่าใส่เข้าไปแล้วเล่นได้เลย แต่ว่ามันไม่ล็อกเนี่ย ข้อดีของการตรงนี้คือล็อก โอ้โห มันจะไม่ล็อกตรงนี้แหละ ตรงประมาทเองนี่แหละ นี่นะครับ แต่ว่าตัว complete เนี่ยก็คือมันจะ complete ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดใส่รหัสบอกมันนะครับ ถือเป็นการปรับปรุงในการปรับปรุง ดี เอ็กซ์ ดีๆ นั่นแหละครับ แต่ว่ามาอยู่ในราคาของ Legend นะครับ ก็ตัว ดี เอ็กซ์ ผมก็ได้ทำการสั่งใหม่ไปแล้วนะครับ คือได้เบิ้ลไปเลย อย่างละคู่ไปเลยนะครับ <laughs> ไม่อยากพูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคนตลกนะครับ คือชอบมากไฟเนี่ยคือชอบที่สุดเลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะขอจบไปด้วยการแปลงร่างนะครับ เปิดฝาขึ้นออกแรงเยอะๆ ไม่ต้องไปสะบัดมันทาคุมินะครับ กดถูกไหมเนี่ย กล้องกล้องดู ครึ่งนะครับเนี่ยนะ เห็นไหมนี่นี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวตอนจบคลิปแถมผมจะแถมด้วยการเอามาทดสอบสลับไปสลับมากับ ดี เอ็กซ์ นะครับ ว่ามันจะเล่นด้วยกันได้ไหม หรือว่ามันจะเสียบเข้าไฟบัสเตอร์ได้หรือเปล่า ผลสรุปก็คือมันไม่สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ ทั้ง สองเลยไม่สามารถเอาโทรศัพท์เครื่องใดเครื่องหนึ่งไปใส่ในฐานของเครื่องใดเครื่องหนึ่งได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะไม่แบบเป็นสลักแบบดึงตัวเองเป็นสปริงดึงตัวเองลงไปแบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะแบบดูดตึ๊บดูดตึ๊บขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็ดึง memory ได้นะครับ ขนาดก็พอๆกันเลยนะครับ แต่ตัว ดี เอ็กซ์ จะดูหนักกว่านะครับ ตัวนี้จะดูเบากว่า แล้วพลาสติกจะดูแบบ เป็นเหมือนกับกลวงๆกว่านะครับข้างใน แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่รู้สึกว่าจะกินถ่านน้อยกว่านั้นน่าจะเป็นถ่านกระดุมนะครับสำหรับตัว เอ่อ Legend นะครับ เพราะมันดึงสลัก แต่ผมยังไม่ได้แกะฝาถ่านออกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านหลังก็อันนี้ก็ดำทึบ รายละเอียดต่างกันมากเลยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็กดได้เห็นไหมครับ มีสีชัดเจน แต่ตัวตรงนี้เวทีเปิดเครื่องก็กดด้านข้างนะครับ ดี เอ็กซ์ เดี๋ยวดูนะครับ นี่คือเสียงของ ดี เอ็กซ์ แต่ที่ผมเปิดเมื่อกี้มันไม่มีนะ เสียงของ Legend นะครับ Legend ดึงได้แค่นี้นะครับ แต่ไฟมันดึงได้จนสุดนี้เลยนะครับ ของ ดี เอ็กซ์ เพื่อจะสลับเพื่อจะเป็นปืนนี้นะครับ นะครับ ก็ดูภายในนะครับ เปรียบเทียบให้ดูเล่นๆนะครับ นะครับ ภายใน อันนี้สลักตรงนี้ก็สูงกว่าเพื่อนนะครับ ก็ปุ่มตรงนี้ก็เป็นยาง อันนี้เป็นเนื้อพลาสติกแข็งๆธรรมดาเลยนะครับนี่ นะครับ กดปุ่มไหนก็ได้ ตัวนี้ก็ต้องกดจริงๆนะครับ ถ้ากดเล่นมันจะไม่เป็นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เสียงทุ้มกว่าเยอะเลย คือต่างกันมาก เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่ คือมันเก่าแล้วนะครับ อืม เดี๋ยว อืม นะครับ ส่วนเรามาดูตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมขอพักตัวนี้ก่อน นะครับ เสียงใสกว่ากันเยอะเลยทั้งที่เป็น Legend แต่ว่า เสียงมันจะ อู้อู้เบาๆกว่านะครับ มันอยู่ที่น่าจะอยู่ที่การผลิตนะครับ ที่เขาไม่ให้เสียงมันแบบพุ่งออกมาดังกว่านี้ นะครับ อันนี้ cancel ไปก่อน นะครับ มาถือสองมือ เดี๋ยวฟังของ ดี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ คอมพิวนี่คือเสียงทุ้มถ้าจะเป็นใครสายนะครับ คมพลู ทีนี้มาดูของ ตัว Legend นะครับ กดให้ลงล็อก อันนี้ไม่ร่วง แต่ ดี เอ็กซ์ ร่วงแน่ๆ ลองดูแล้วนะครับ มันร่วงจริง Complete เสียงเหมือนในหนังเป๊ะ ทีนี้มาดูในส่วน Exit Charge นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับอันนี้ต้องดูกล้องโฟกัสด้วย เป็นจังหวะตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็ไฟก็วิ่งไปนะครับ แต่เสียงจะทุ้มมากแล้วที่นี้มาดู Exit Charge ของทาง Legend นะครับ ดีนะมันไม่ใส่ บี จี เอ็ม มาให้ด้วย ก็มันก็จะเป็นเสียงตั้งแต่ไฟวิ่งไปหาไฟ pointer แล้วก็จนไปถึงแบบ Rider Kick จนเสร็จจนเป็นทรายนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอให้มีความสุขกันนะครับ ส่วนเรื่องความหนานี่ผมรู้สึกว่า Legend มันหนากว่ามากเลยนะ ทั้งฐานแล้วก็มันหนาจริงๆนะ <laughs> แล้วก็ตรงฐานโทรศัพท์นะครับ ตรงที่โทรศัพท์รองฝ่ามือแล้วก็หนากว่ากันมากเลย ไม่รู้ทำทำไม ก็ดูแบบดูอ้วน แต่จุดแข็งคือมันตั้งได้นะครับ ปัญหาโลกแตกของคนตั้งเข็มขัด อันนี้มันล้มนะครับ มันล้มชัดเจนเลยนะครับ โอ้ กล้องเห็นไหม นั่นเนี่ยครับ มันล้ม แต่อันนี้ตั้งได้ชิวๆ สบายๆ ประหยัดเนื้อที่ แต่อันนี้ต้องนอน ต้องนอนอย่างนี้ตลอดเลย ก็ข้อดีข้อเสียนะครับ แต่รู้สึกว่าตาของอันเนี้ยจะตรงกับต้นฉบับมากกว่านะครับ เพราะว่าตาโทรศัพท์ไฟมันจะออกเหลืองใส แต่อันนี้มันจะออกเป็นแบบทึบๆ ออกแนวรังผึ้งไปหน่อยนะครับ ผมว่า แต่ว่าตัวนี้มันแต่มันก็เป็น Legend นั่นแหละ รายละเอียดมันจะไม่มาก แต่สีมันก็ใกล้ต้นฉบับมากกว่านะครับ
Complete.